สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งภายในวัดนะคะก็จะมีพิพิธภัณฑ์จันเสนนะคะ ซึ่งเป็น OTOP นวัตวิถีนะคะ นอกจากมีพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เรายังมีของดีเมืองจันเสนด้วยค่ะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะพาทุกๆท่านนะคะมาเยี่ยมชมบริเวณรอบๆวัดจันเสนกันค่ะโดยวัดจันเสนนะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โดยในบริเวณนี้คือเมืองโบราณจันเสนซึ่งเป็นเมืองสมัยทวาราวดีค่ะมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุต่างๆมากมายอีกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ตุ๊กตาตะเกียงดินเผาฐานบัวธรรมจักรขวานหินขัดใบหอกสำริดค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะจะถูกจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์จันเสนในบริเวณใกล้ๆวัดอีกด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันหน้าพิพิธภัณฑ์จันเสนค่ะซึ่งพิพิธภัณฑ์นะคะจะเปิดให้เข้าชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะโดยจะมีเยาวชนอาสาสมัครคอยนำเที่ยวแล้วก็บอกเล่าเกี่ยวกับประวัติในของแต่ละชิ้นด้วยค่ะ มาถึงพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะเราก็ไม่ลืมที่จะแชะภาพสวยๆกลับไปฝากกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปสถานที่ต่อไปกันนะคะเราก็ได้แวะซื้อกาแฟค่ะที่ร้านกาแฟโบราณจันเสนค่ะซึ่งร้านกาแฟนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์วินเทจค่ะใครที่เข้ามาชมวัดนะคะก็สามารถแวะซื้อกันได้ค่ะ ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยค่ะซึ่งภายในศูนย์เรียนรู้นะคะก็จะมีกลุ่มทอผ้าสตรีวัดจันเสนค่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในศูนย์กันเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ภายในวัดนะคะ ก็ยังมีกลุ่มทอผ้าวัดจันเสนนะคะ ซึ่งมีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ประจำของกลุ่มนะคะ ก็คือลายลูกแก้วค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชมนะคะ วิธีการทอผ้าลายลูกแก้วนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
กลุ่มสตรีทอผ้าวัดจันเสนนะคะ เป็นการทอผ้าด้วยกี่กระตุกค่ะ ซึ่งมีทั้งผ้าฝ้าย ผ้าไหม และผ้ามัดย้อมค่ะ ลายเอกลักษณ์ประจำกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นการทอผ้าลายลูกแก้วค่ะ ซึ่งนอกจากมีผ้าทอแล้วนะคะ ภายในกลุ่มนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ ให้ได้ช็อปติดไม้ติดมือกันกลับไปด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่แวะมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์แล้วไม่ได้มาชมเมืองจันเสนแห่งนี้นะคะ ก็คงจะเรียกว่าเหมือนมาไม่ถึงนครสวรรค์ก็ว่าได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นอีกชุมชนเมืองโบราณที่อยู่คู่จังหวัดนี้มาอย่างยาวนานนะคะ และที่สำคัญค่ะคือมีความสวยสดงดงามไม่แพ้ที่ไหนๆเลยค่ะ